อันนี้เป็นชุดของโรงเรียนโนนหันนะครับ ของชุมแพนะครับ อันนี้โรงเรียนไหนครับเนี่ย หนองโนประชาสรรค์นะครับ อันนี้โรงเรียนหนองโนประชาสรรค์นะครับ อำเภอใดเฮ้ยหนองโนนี่ ชุมแพคือกันบ่ครับอาจารย์
หนองโนกระนวลค่ะ
กระนวล
ค่ะ นี่หมอลำค่ะมา
นี่เป็นคณะหมอลำตัวเล็กนะครับ หมอลำเล็กๆนะครับ หมอลำตัวเล็ก กลุ่มหมอลำคณะรวมนะครับ อันนี้ชุดรวมครับชุดรวมของคุณแม่ราตรีนะครับ อันนี้ชุดรวมศิลปินนะครับ ชุดรวมศิลปิน ชุดรวมศิลปินนะครับอาจารย์อยู่โรงเรียนไหน
โอ้ผมอยู่น้ำแม่ราตรีครับ
อยู่แม่ราตรี
ครับผม
เอาแนะนำโรงเรียนเขาจักหน่อยโรงเรียนนี่หยังก็ห้องอาจารย์
โรงเรียนศรีเสมาวิทยาเสริมครับผม
ตำบลอำเภอจังหวัด
อำเภอบันฟางครับผมตำบลบันเลาครับผมอยู่แถวเขต
ขอนแก่นเนาะโรงเรียนศรีเสมา
วิทยาเสริม
วิทยาเสริมบ้านแดง
ครับผมใช่ครับ
บ้านแดงตำบลบ้านเลาอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับผมโอเคครับ ของอาจารย์โรงเรียนอีหยังครับของอาจารย์
นนหันวิทยายนอำเภอชุมแพค่ะ
อำเภอชุมแพ
ค่ะ
โรงเรียนผอ.นึกเก้าเตี่ย
ค่ะ ตอนนี้เป็นผอ.อรุณศรียิ่งยืนค่ะ
อ๋อสมัยผอ.นึกเราอยู่เนาะ
ค่ะ
สมัยครูอยู่
ค่ะ จุดต่อไปเนาะค่ะ
ครับแนะนำโรงเรียนจังเนี่ยครับจากโรงเรียนไหนก็อาจารย์
เมืองพลพิทยาคมครับ
เมืองพลพิทยาอำเภอเมืองพลจังหวัดขอนแก่นเนาะ
ครับ
ครับผม แม่บัดนี้เพียงหยังแม่ล่ำมีหยังบัดนี้
อาลัมสุดคะแนนที่เข้าไป พระธาตุ
พระธาตุเตี่ยล่ำสุดคะแนนเดี๋ยวบัดนี้ครับติดตามล่ำสุดคะแนนนะครับ
โอละโน สาวเมืองขอนให้ฟูเฟืองเฮืองหู บุญคุ้ม ฟ้า โอ ละโน นวลนวล เอ่ย ละเม็นว่าด้านายแสงเลยแสงแสงสวยงามเลิศล้ำเลิศล้ำนั่นคือแสง แห่งธรรมองค์พระธาตุขามแก่นพุทธศิลป์อังแน่นพระธรรมนุ่มเหนียวใจ เริ่มแรกได้ประวัติเรามีมาแต่พญาหลังเขียวมาสร้างแปลงเมืองบานตอนนั้นน้ำพางขันธาตุเจ้า พระโคดมวงประเสริฐเกิดศรัทธาเสื่อมันขันตั้งต่อธรรม
ฝังน้ำไปบรรจุไว้ในองค์พระธาตุพนมเลยผสมตั้งใจจึงเกิดศรัทธาไว้ ไปน้ำเมาพระอังคารธาตุมาบรรจุล้อมไว้ กับพระอุรังคาธาตุในส่วนเหล่าขาราชบริพารและบอละงันเจ้าเอาองค์พร้อมทำกัน
ระวังเดินทางนั้นมืดคำนำทางอยู่ในกลางดงนาป่าพนมแนวใหม่ระวังทางเลยได้ นอนขึ้นพักผ่อนพักในดอนปากคำตามประวัติที่ตั้งพระธาตุขามแก่นนี้มีเท่าทุกวันในตอนนั้นต้นปากขามตายแล้วเหลือแต่แก่นทางใน จึงได้นำพางข้างธาตุไปบ้างพักแก่นปากขามตอนนั้นวันหุ่งเสาให้เดินทางตามป่าไปสู่ผู้กำพร้าสถานตั้งธาตุพนม
แต่บ่สมใจตั้งผิดพลาดเวลาเมื่อมาถึงองค์พระธาตุพนมได้สร้างสมบูรณ์แล้วข้าวนี้จำเป็นและได้กลับขึ้นทางเก่ามาถึงเงาเป็นมะขามต้นนี้ที่เคยได้พักแรมแนมเห็นต้นมะขามปืนขึ้นขีดกลับมาแตกกิ่งก้านสาขาจนชะอุ่มงามตาหน้าอัศจรรย์แท้
พระยาหลังเขียวและพระอรหันต์ทั้งเก่าตกลงไปสร้างห่วมสร้างเจดีย์ขึ้นควมต้นบักขามครอบไฟในหันงดงามและอัญเชิญพระอังคารของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรจุใส่ทางใน ใส่เข้าไปทั้งแก้วแหวนเงินทองรวบรวมลงไว้ ในการต่อ มานั้นพระอรหันต์ทั้งเก้าองค์ดับกันปรินิพพานลดบวงปวงชาวบ้านได้ก่อสร้างเจดีย์นำอัฐิใส่ไว้ในหันพาคุณเป็นคู่บุญ คู่บาสถานที่บูชาเอิ้นคู่บา ทั้งเก่าเจ้ามหาธาตุงามคู่เมืองคอนนี่แต่เดิมที่แม่นพญาหลังเขียวตั้งโรกรากอยู่หันร่วมกันเป็นปึกแผ่นร่วมข้าราชบริพารสร้างแคว้นแดนดาวอภธรรม
งามเลิศล้ำผู้สนียสถานส่วนหนึ่งแรงกับการคนอีสานเฮามีเป็นนั่นเลิศเป็นของที่คู่บ้าน นับว่าเป็นตำนานคนย่องคนสาแกงแห่งความศรัทธาต่อพุทธศาสนา
เบื้องหลังสอบก่อนเข้าฉากครับ กลุ่มนี่กลุ่มหมอลำมาติ
ใช่ค่ะ
ลำมีหยังลำมีหยัง
ลองค่ะลอง
ร้องซุ่มที่เขาห้องอัดติซุ่มนี่
ค่ะ
อันนี้จากโรงเรียนไหนนี่
ศรีเสมาวิทยาเสริมค่ะ
เทศบันแดงเตะ เทศบันแดงเทศบันกระเดียง
บันแดงค่ะ
บันแดงเตะอันนี้เด้
คือกัน
เทศบันแดงเตะ อันนี้เด้อลูก
พระยืนวิทยาคารค่ะ
เทศบันไหนมันประมอ
บ้านพระยืนค่ะ
นั่นมันพระยืนคุ้มน้อยคือมันพระยืนคุ้มใหญ่
คุ้มใหญ่ค่ะ
คุ้มใหญ่ติอันนี้เนี่ยอันนี้บ้านไหนลูก
โรงเรียนโนนหันจ้ะบ้านหินม่วงจ้ะ
มันหินม่วงโอ้ยมาแต่ซุ้มแพ้ตัวเนี่ย วันนี้ฝนลินนะครับ ฝนลินก็ไม่หยุดไม่หย่อนนะครับฝนตกกระซัง ฝนตกกับว่าเป็นหยังนะครับลูก เต้าสู่ตายสู่ตายสู่ตายเพื่อการถ่ายทำนะครับโรงเรียนไหนอาจารย์
หนองโนประชาสรรค์ครับ
หนองโนอยู่ใส่กระนวน
อยู่กระนวนครับ
ตำบลยังยัน
ตำบลหนองโนครับ
บ้านหนองโนตำบลหนองโนอำเภอกระนวน
จังหวัดขอนแก่น
ข้างเขากระนวนที่โน่นวะ ก้อนฮอดกระนวนโอเคครับ
ให้ติด background ข้างหลังหน่อยนะ
ดาบเปียก
พร้อมหรือยัง
พร้อมไป นักดนตรีครับพร้อมตอนนี้พร้อมไปนักดนตรี กล้องพร้อม
พร้อมครับอะไร
ตามมา
โอละโน ละองค์เอ๋ยองค์พระธาตุขามแก่นดินแดนแห่งแสงพระธรรม ลูกหลานขอน้อมนำเราตำนานขันโต ล่ำลึกถึงบุญคุณผู้สั่งก่อต่อพุทธศาสนา ขอยกขันมาลาพร้อมธูปเทียนบูชาก้มกราบย่อถวาย น้อมกายใจขอขมาโปรดใช้แสงลงมาคุ้มของเศร้าเมืองขอนให้ฟูเฟืองเฮืองหง บุญคุ้ม ฟ้า โอ ละโน นวลนวล เอ่ย ละเมนว่าด้านเอ้ยแสงเอ้ยแสงแสงสวยงามเลิศล้ำเลิศล้ำนั่นคือแสงแห่งธรรมองค์พระธาตุขามแก่นพุทธศิลป์อังแน่นพระธรรมนุ่มเหนียวใจเริ่มแรกได้ประวัติเรามีมาแต่พญาลังเขียวมาสร้างแปลงเมืองบานตอนนั้นน้ำพางขันธาตุเจ้า พระโคดมองค์ประเสริฐเกิดศรัทธาเสื่อมันขันตั้งต่อธรรม
ฝังน้ำไปบรรจุไว้ในองค์พระธาตุพนมเลยผสมตั้งใจจึงเกิดศรัทธาไว้ใครน้ำเอาพระอังคารธาตุมาบรรจุล้อมไว้ กับพระอุรังคาธาตุเลยส่วนเอาขาราชบริพารและพระอรหันต์เจ้าเอาองค์พร้อมทำกัน
ละวางเดินทางนั้นมืดคำนำทางอยู่ในกลางดงนาป่าพนมแนวไม่เห็นละวางทางเลยได้นอนขึ้นพักผ่อนพักในดอนบักขามตามมาวัดที่ตั้งพระธาตุขามแก่นนี้มีเท่าทุกวันในตอนนั้นต้นบักขามตายแล้วเหลือแต่แก่นทางใน จึงได้นำพางข้างธาตุไปบ้างพักแก่นบักขามตอนนั้นวันหงเสาให้เดินทางตามป่าไปสู่ผู้กำพร้าสถานสร้างธาตุพนม
แต่บ่สมใจตั้งผิดพลาดเวลาเมื่อมาถึงองค์พระธาตุพนมได้สร้างสมบูรณ์แล้วข้าวนี้จำเป็นแล้วได้กำขึ้นทางเก่ามาถึงเงาแก่นมะขามต้นนี้เคยได้ผักแหลมแนมเห็นต้นมะขามปืนขึ้นขีดคำมาแต่กิ่งก้านสาขาจนจะอุ้มงามตาหน้าอัศจรรย์แท้
พระยาหลังเขียวและพระอรหันต์ทั้งเก่าตกลงใจสร้างห่วมสร้างเจดีย์ขึ้นความต้นบักขามก็ไฟในหันงดงามและอัญเชิญพระอังคารของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรจุใส่ทางในใส่เข้าไปทั้งแก้วแหวนเงินทองรวบรวมลงไว้ ในการต่อ มานั้นพระอรหันต์ทั้งเก้าองค์ดับกันปรินิพพานหลุดห่วงปวงชาวบ้านได้ก่อสร้างเจดีย์นำอัฐิใส่ไว้ในหันกาคุณเป็นคู่บุญ คู่บ้านสถานที่บูชาเอิ้นคู่บา ทั้งเก่าเจ้ามหาธาตุงามคู่เมืองคอนนี่แต่เดิมที่แม่นพญาหลังเขียวตั้งโรกรากอยู่หันร่วมกันเป็นปึกแผ่นร่วมข้าราชบริพารสร้างแคว้นแดนดาวอวธรรม
งามเลิศล้ำผู้สนียสถานส่วนหนึ่งแรงกับการคนอีสานเฮานี่เป็นนั่นเด้อเป็นของดีคู่บ้านคู่บ้านนับว่าเป็นตำนานคนย่องคนสาแกงแห่งความศรัทธาต่อพุทธศาสนาของชาวเมืองขอนแก่นคนทั่วแดนกราบไหว้ กราบไหว้ขอพรได้ดังใจ ดังใจขอพรได้ดังใจขอพุทธานุภาพอันบริสุทธิ์ร่วมในองค์พระธาตุขามแก่นนำกวมกุม โอละนอ ละองค์เอ๋ยองค์พระธาตุขามแก่นดินแดนแห่งแสงพระธรรม ลูกหลานขอน้อมนำเราตำนานขันโต ล่ำลึกถึงบุญคุณผู้สร้างก่อต่อพุทธศาสนา ขอยกขันมาลาพร้อมธูปเทียนบูชาก้มกราบย่อถวาย น้อมกายใจขอขมาโปรดใช้แสงลงมาคุ้มของเศร้าเมืองขอนให้ฟูเฟืองเฮืองหง บุญคุ้ม ฟ้า โอ ละนอ นวลนวล เอ๋ย ละเมนว่าด้านายแสงเอ้ยแสงแสงสวยงามเลิศล้ำเลิศล้ำนั่นคือแสงแห่งธรรมองค์พระธาตุขามแก่นพุทธศิลป์อังแน่นพระธรรมนุ่มเหนียวใจเริ่มแรกได้ประบัติเรามีมาแต่พญาหลังเขียวมาสร้างแปลงเมืองบานตอนนั้นน้ำพางขันธาตุเจ้า พระโคดมองค์ประเสริฐเกิดศรัทธาเสื่อมันขันตั้งต่อธรรม
ฝังน้ำไปบรรจุไว้ในองค์พระธาตุพนมเลยผสมตั้งใจจึงเกิดศรัทธาไว้ใครน้ำเอาพระอังคารธาตุมาบรรจุล้อมไว้ กับพระอุรังคาธาตุเลยส่วนเอาขาราชบริพารและพระอรหันต์เจ้าเอาองค์พร้อมตามกัน
ระวังเดินทางนั้นมืดคำนำทางอยู่ในกลางนาป่าพนมแนวใหม่ระวังทางเลยได้นอนขึ้นพักผ่อนพักในดอนปากคำตามประวัติที่ตั้งพระธาตุขามแก่นนี้มีเท่าทุกวันในตอนนั้นต้นบักขามตายแล้วเหลือแต่แก่นทางใน จึงได้นำพางข้างธาตุไปวางพักแก่นบักขามตอนนั้น มันหุงเสาให้เดินทางตามว่าไปสู่ผู้กำพร้าสถานสร้างธาตุพนม
แต่บ่สมใจตั้งผิดพลาดเวลาเมื่อมาถึงองค์พระธาตุพนมได้สร้างสมบูรณ์แล้วข้าวนี้จำเป็นแล้วได้กลับขึ้นทางเก่ามาถึงเงาแก่นมะขามต้นนี้ที่เคยได้ผักแหลมแนมเห็นต้นมะขามปืนกันฉีบกลับมาแต่กิ่งก้านสาขาจนภูมิงามตาหน้าอัศจรรย์แท้
พระยาหลังเขียวและพระอรหันต์ทางเก่าตกลงใจสร้างห่วมสร้างเจดีย์ขึ้นความต้นมะขามครอบไว้ในหันงดงามและอัญเชิญพระอังคารพังทะ สัมมาสัมพุทธเจ้าบรรจุใส่ทางในใส่เข้าไปทั้งแก้วแหวนเงินทองรวบรวมลงไว้ ในการต่อ มานั้นพระอรหันต์ทั้งเก้าองค์ดับกันปรินิพพานลดลวงปวงชาวบ้านได้ก่อสร้างเจดีย์นำอัฐิใส่ไว้ในหันกาคุณเป็นคู่บุญ คู่บ้านสถานที่บูชาเอิ้นคู่บา ทั้งเก่าเจ้ามหาธาตุงามคู่เมืองคอนนี่แต่เดิมที่แม่นพญาหลังเขียวตั้งโรกรากอยู่หันร่วมกันเป็นปึกแผ่นร่วมข้าราชบริพารสร้างแคว้นแดนดาวอวธรรม
งามเลิศล้ำปูชนียสถานส่วนหนึ่งแรงกับการคนอีสานเฮานี่เป็นนั่นเนอเป็นของที่คู่บ้านคู่บ้านนับว่าเป็นตำนานคนย่องคนสาแกงแห่งความศรัทธาต่อพุทธศาสนาของชาวเมืองขอนแก่นคนทั่วแดนกราบไหว้ กราบไหว้ขอพรได้ดังใจ ตั้งใจขอพรได้ดังใจขอพุทธานุภาพอันบริสุทธิ์ร่วมในองค์พระธาตุขามแก่น นำกวมกุม
สวยงามสวยงาม
เพลงแรกใครต่อท่าเพลงแรกของขามแก่นมาเอื้อย
ขอนแก่นดินแดนแก่นขามเป็นเมืองสวยงามเลิศล้ำขอนแก่นดินแดนแก่นขามเป็นเมืองสวยงามเลิศล้ำแก่นพุทธศาสตร์แก่นธรรมพุทธกิจน้อมนำเลิศล้ำศักดิ์ศรีแก่นขอนเปรียบดังศิลาเป็นแก่นสารนำมาแต่โบราณหลายปีหวงแหนขนบประเพณีรักษามัคคีในชาติศาสตร์กษัตริย์ไทย
ชมแหล่งปูชนียสถานศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านผู้คนเลื่อมใส ชมแหล่งปูชนียสถานศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านผู้คนเลื่อมใส พระธาตุขามแก่นแดนวิไลแหล่งขัดเกลาจิตใจให้สดใสสะอาดกราบพระอังคารธาตุขององค์พระโค ดม
เส้นสมวัดพระธาตุเก้าสันเส้นสมวัดพระธาตุเก้าสันพระธาตุอารามหลวงสูงงามตระง มองประดิษฐานส่วนอุลังคธาตุเจ้า ของเงาพุทธองค์ได้สมประสงค์ผู้ที่ไปกราบไหว้สบายหัวใจโลกไฟไข่สวงปานยุสวงสวรรค์ขั้นขึ้นฮอดเก้าสัน เก้าสันไว้เก้าสันเก้าสัน สุดหันที่เพิ่งบุญ
สินอีสานก็งามหลายทางพุ่น สินอีสานก็งามหลายทางพุ่นวัดป่าเสียงอรุณงดงามล้ำค่าวัดบ้านสาวัตถีสินอีสานเลิศค่าวิจิตรงามทั่วนะครบขบวนเสินส่วนมาสักการะกาคม เสินส่วนมาสักการะกาคมพระธาตุสิโรดมงามสมขวัญแก่นจากนั้นแม่นไปไหว้องค์พระลับเจ้า กกเงาพุทธธรรมศาลเจ้าพ่อหลักเมืองลือลำศาลเจ้าพ่อหลักเมืองลือลำคนมาขอพรนำบ่มีมือเวียนบางทั้งพุทธมณฑลอีสานขอนแก่นนี้ศูนย์ประกอบพิธีศาสนาคาลำคาลำเด้อคาลำคาลำแหล่งพุทธธรรมมาห่มทอนอยู่นี่สถานที่ยึดเหนี่ยวใจเป็นศูนย์รวมในการประกอบกิจกรรม ศูนย์อบรม ปฏิบัติธรรม ที่ลือ สถานท่องเที่ยวสำคัญพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเอียงสถานท่องเที่ยวสำคัญพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเอียงเป็นแหล่งล้ำลือชื่อเสียงประวัติศาสตร์ภูเฟืองสำคัญยิ่งใหญ่แหล่งขุดพบไดโนเสาร์เป็นแห่งแรกเริ่มของเมืองไทยชมเขื่อนอุบลรัฐถัดไปต้องตาตรึงใจเหมือนอยู่ในความฝัน
เป็นเขื่อนอเนกประสงค์สุดสวยงวยงงและสุดใหญ่ในอีสานเป็นเขื่อนอเนกประสงค์สุดสวยงวยงงและสุดใหญ่ในอีสานแหล่งเที่ยวผู้คนกล่าวขานหาดบางแสนสองและพัทยาสองนั้น ทุกอย่างน่าอัศจรรย์ สุดจะสรรความงาม
อุทยานแห่งศาสตร์ผู้เก่าอุทยานแห่งศาสตร์ผู้เก่าผู้พันคำยิ่งเขาข้างทะเลสาบใหญ่ไปทำบุญพระพุทธบาทผู้เก่าจุดชมวิวช่องเขาขาดนี้เป็นที่โลกเก้าขานอุทยานแห่งศาสตร์ผู้ผามานอุทยานแห่งศาสตร์ผู้ผามานพื้นที่ป่าดงล้านธรรมศาสตร์ปั่นแต่งแหล่งร่วมน้ำตกสวยงามเลิศล้ำเลิศล้ำไว้เลิศล้ำเลิศล้ำทำทางเข้าดำโดดเด่นหลาย
มาทางบ้านสัตว์มีพิษลายมาทางบ้านสัตว์มีพิษลายคนสกมวยกับงูจงอางโตใหญ่อยู่
เดี๋ยวผมไปก็ได้
เนาะ
หมู่บ้านโคกสนาบอกไว้ไปสมได้โคสุยามไป
เดี๋ยวผมเบิ่งตัวนี้ให้ก็ได้